สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง The Rural Refection เสียงสะท้อนของคนต่างจังหวัดในทุกมิติครับ สังคมเศรษฐกิจการเมืองและเรื่องรอบตัวครับ กับผม ดร.วัชรพงษ์ตันพรชัยครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับถือว่าเป็นเทปแรกนะครับของ The Rural Refection เลยนะครับ ในมิติของต่างจังหวัดครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการที่ทำไมไอ้หนี้นอกระบบเนี่ยนะครับ มันถึงได้เป็นที่นิยมมากมาย แล้วก็มันมีในแง่มุมอะไรบ้างนะครับ ที่เกี่ยวกับหนี้นอกระบบนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ จะเห็นว่าเราพบว่ามันมีข่าวเยอะแยะมากมายเลยครับ ในปัจจุบันที่บอกว่าเอ้ยทำไมแบบปราบหัวแก๊งหัวปิงปองแก๊งหัวปิงปองในข่าวนี่คือหมายความว่าผู้ที่มาเก็บหนี้นอกระบบนะครับ แล้วเขาบอกว่ามันเป็นแก๊งหัวปิงปองเนี่ยเพราะว่าก็เหมือนกับว่าใส่หมวกกันน็อกสีขาวเนาะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบแล้วเขาก็มาไล่เก็บหนี้นะครับในตลาด ซึ่งปัจจุบันเอาจริงๆนะเอาแบบไม่ตอแหลเลยนะครับ ไม่รู้ว่านี่โดนเซ็นเซอร์ <laughs> แต่บอกว่าจริงๆก็ยังมีอยู่นะครับ สาเหตุมันเป็นเพราะอะไรครับ เราก็ต้องมาดูเนาะในหลายๆมิตินะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับผมเคยทำเกี่ยวกับเรื่องมิติประมาณอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพวกนี้นะครับ เราก็จะรู้ว่า หลักปัญหาหลักเลยนะครับที่มันเกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันเนี่ยก็คือเหล่าบรรดาแม่ค้าพ่อค้านะครับหรือคนที่กู้หนี้นอกระบบเนี่ยมีเรื่องเดียวเลยครับคือเขาเข้าไม่ถึงแหล่งเงินกู้ที่เป็นของภาคธนาคารสถาบันที่เป็นแบงก์เนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกครับว่ามีหลักเกณฑ์ในการปล่อยกู้นะครับค่อนข้างที่จะ คือมันมีพิธีในการพิจารณาเยอะมากเลยนะครับการที่เราจะเหมือนกับกู้เงินเนี่ยนะครับทางแบงก์เนี่ยนะครับเขาก็จะมีหลักเกณฑ์ที่ทางแบงก์เรียกว่า criteria เนี่ยนะครับจะเป็นตัวที่พิจารณาในภาษาทางวิชาการเนี่ยถ้าเราเรียนทาง finance นะครับเขาเรียกว่าการใช้ credit scoring model ไอ้ credit scoring model เนี่ยนะครับที่ชื่อมันยาวๆนะครับมันหมายถึงอะไรครับมันหมายความว่าธนาคารนะครับจะไปเอานะครับคุณสมบัติของลูกค้ามาแล้วมาเวทคะแนนครับว่าผ่านหรือไม่ผ่านถ้าผ่านก็ให้กู้ครับถ้าไม่ผ่านก็ไม่ให้กู้นะครับแล้วแต่ละธนาคารเองเนี่ยก็มีไม่เหมือนกันด้วยเนาะนะครับดังนั้นเนี่ยการที่คุณจะเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะครับทางธนาคารดูอะไรบ้างหลายอย่างเลยครับแต่คร่าวๆที่เราดูเขาดูรายได้ครับดูความน่าเชื่อถือครับหรือบางคนอาจจะใช้วิธีในการใช้สินทรัพย์นะครับที่ดินนะครับ รถยนต์อย่างเงี้ยได้นะครับเอาไปเหมือนกับวางค้ำประกันในการกู้จริงๆมันไม่ใช่ค้ำหรอกครับแต่มันเป็นเหมือนสัญญาที่เอาตัวนี้มาการันตีในการกู้หนี้ยืมสินคราวนี้ปัญหามันเกิดตรงนี้ครับเผอิญว่าเหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าหรือสตาร์ทอัพต่างจังหวัดนะครับที่เปิดใหม่เนี่ยอันนี้ใช้คำแบบถ้าเป็นสตาร์ทอัพจะรู้นึกถึงเด็กรุ่นใหม่ใช่ไหมแต่ถ้าเราบอกว่าเป็นธุรกิจที่เป็น SME ที่เพิ่งเกิดในต่างจังหวัดเนี่ยนะครับเวลาเขาจะกู้เนี่ยของพวกนี้บางคนเริ่มธุรกิจมันไม่มีไงครับพอไม่มีเนี่ยปัญหาก็คือว่าแล้วทำยังไงล่ะจะได้เงินมาหมุนเวียนในธุรกิจนะครับแน่นอนครับมือที่มองไม่เห็นนะครับก็คือเหล่าบรรดาผู้ปล่อยกู้หนี้นอกระบบเจ๊นั้นเจ๊นี้เจ๊เองเจ๊เคงอะไรเงี้ยนะเจ้าของตลาดนะครับถ้าเราเห็นในหนังเนาะแต่ในความจริงก็จะมีแบบที่เขาจัดเป็นระบบนะครับแล้วที่สำคัญคืออัตราดอกเบี้ยครับอัตราดอกเบี้ยโหดมากถ้าเรากู้แบงค์เนี่ยมันติดดอกเบี้ยทางกฎหมายคือตามหลักเศรษฐศาสตร์เนี่ยความเสี่ยงสูงเนาะผลตอบแทนก็ต้องสูงแต่ว่าเราก็มีข้อกฎหมายบังคับไว้ว่า ต่อปีจะต้องเก็บดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับแต่ในกรณีของหนี้นอกระบบครับเขาอาจจะเก็บร้อยละ20 30 ต่อเดือนนะครับต่อเดือนต่อเดือนแต่ถ้าเป็นในกรณีของแบงก์เนี่ยจะเป็นแบบต่อปีดังนั้นเนี่ยนะครับเกณฑ์ในการพิจารณาของแบงก์ก็เลยตึงมากนะครับในขณะที่เกณฑ์ของหนี้นอกระบบเนี่ยไม่ดูอะไรเลยครับขอให้มีมาเก็บจ่ายทุกวันนะครับก็ปล่อยง่ายและจำนวนเงินมันไม่ได้เยอะจำนวนเงินมันไม่ได้เยอะนะครับดังนั้นเนี่ยพอจำนวนเงินมันไม่ได้เยอะครับก็จะเป็นระบบที่เขาปล่อยง่ายแล้วกระจายความเสี่ยงโดยการที่มีพ่อค้าแม่ค้าเยอะแยะเต็มไปหมดโดยปกติกู้ไม่เยอะหรอกครับหลักหมื่นนะครับหรือว่าถ้าเกิดแบบเอาเยอะๆจริงๆนะก็หลักแสนที่เก็บหนี้นอกระบบกันอยู่อัตราดอกเบี้ยที่เรารู้กันอยู่นะครับเราก็จะเห็นว่าประมาณร้อยละ20ร้อยละ30ต่อเดือนนะครับ เนี่ยเขาก็จะเก็บกันอยู่ประมาณนี้ถึงเวลาครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเหล่าบรรดาเจ้าหนี้นะครับขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับใส่หมวกกันน็อกมาเลยแล้วก็มาไล่เก็บหนี้ครับรายวันทุกๆวันนะครับตามตลาด เพราะฉะนั้นนะครับ ความนิยมของมันเนี่ยเพราะมันง่ายนะครับหนี้นอกระบบเนาะมันเลยทำให้คนต่างจังหวัดที่ไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อของแบงค์นะครับก็มีความจำเป็นเขามีความจำเป็นในชีวิตอ่ะก็เลยมีความจำเป็นจะต้องยอมแบกภาระดอกเบี้ยสูงถ้าเขาคิดว่าเขายังสามารถที่จะหารายได้นะครับเข้ามาในกระเป๋าทุกๆวันเพื่อจ่ายหนี้ได้เขาก็ยินดีกู้นะครับแต่บางทีมันก็ไม่ไหวเนาะเพราะดอกเบี้ยมันแพงเกินไปก็จะเกิดเป็นเรื่องราวเป็นคดีความเกิดขึ้นนะครับจริงๆก็อาจจะไม่ได้คดีหรอกเขาก็จะมีการแบบไปแจ้งตำรวจจับอะไรกันทีนึงแต่ถ้าเกิดเหล่านี้ถูกปราบปรามหมดปัญหาที่ตามมาก็คือเขาก็ไม่มีแหล่งเงินกู้ที่จะเข้าถึงนะครับดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วผมมองว่าวิธีในการที่เราแบบจะแก้ปัญหาเนี่ยก็คือจริงๆมันอาจจะต้องสร้างนะครับในเรื่องของการที่พยายามที่จะทำให้เหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะครับเข้าถึงสินเชื่อนะครับของฝั่งที่เป็นแบงก์มากขึ้นนะครับธนาคารเองเนี่ยอาจจะต้องไปมองในเรื่องของสินเชื่อที่เป็นระดับจุลภาคจริงๆแล้วถามว่าในต่างประเทศมีเคสแบบนี้ไหมจริงๆมันมีสินเชื่ออยู่ตัวหนึ่งนะครับที่เป็น major ที่ผมศึกษาด้วยนะครับก็แบบค่อนข้างที่จะโด่งดังมากนะครับจริงๆมีมาเป็นผมว่าน่าจะเกือบ10 ปีแล้วนะครับเขาเรียกว่า Microfinance ประเทศไทยจริงๆพยายามจะเอามาใช้เรามาคุยกันก่อน Microfinance มันคืออะไร Microfinance เนี่ยนะครับมันคือในเรื่องของการปล่อยสินเชื่อนะครับให้กับบุคคลเนี่ยที่ไม่ค่อยมีโอกาสแล้วก็เป็นระดับจุลภาคแต่หลักเกณฑ์เขาเป๊ะมากนะครับเริ่มต้นโดยนะครับดร.มูฮัมหมัดยูนุสนะครับคนนี้เนี่ยได้รางวัลโนเบลระดับโลกนะครับประวัติความเป็นมาเลยเนี่ยเขาเริ่มจากการปล่อยสินเชื่อที่บังกลาเทศนะครับโดยการให้สินเชื่อกับผู้หญิงนะครับหรือสตรีที่ในศาสนาและหลักความเชื่อของเขาเนี่ยไม่มีโอกาสในการทำอะไรเลยครับเหล่านี้ในการที่จะให้โอกาสแล้วก็ให้คนเหล่านี้สามารถสร้างตัวขึ้นมาเป็นธุรกิจได้การปล่อยสินเชื่อจะปล่อยในวงเงินไม่เยอะครับหลักการคล้ายๆผมบอกว่าคล้ายๆกับ แก๊งหัวปิงปองที่เราคุยกันเลยนะคือคล้ายๆกับการปล่อยสินเชื่อนอกระบบแต่ ไอการปล่อยสินเชื่อแบบนี้ครับมันมีหลักเกณฑ์ที่ซับซ้อนกว่าแต่ไม่ได้มามองใครเฉลี่ยปกติเหมือนที่แบงก์ปกติทั่วไปใช้นะครับเขาจะใช้วิธีการถ้าที่ผมศึกษามานะจริงๆแต่ละประเทศเขามีการปรับหลักเกณฑ์และปัจจุบันก็มีการปรับนะครับแต่ตอนเริ่มต้นเนี่ยที่เขาทำเนี่ยนะครับเขาเริ่มต้นจากการที่โอเคถ้าคุณจะกู้นะครับเขาก็ให้เขาไปหาเพื่อนมาอีก4คนรวมเป็น5คน อันนี้จากที่ผมอ่านมานะครับถ้าข้อมูลมันอาจจะคลาดเคลื่อนไปบ้างนะครับก็ขออภัยด้วยแต่ว่าวันนั้นที่อ่านงานวิจัยแล้วศึกษาณช่วงนั้นนะครับคนแรกเนี่ยถ้ากู้นะครับแล้วจ่ายดอกดีนะคนที่2ถึงจะมีสิทธิ์กู้ในขณะที่คนที่2คนที่3คนที่4คนที่5นะครับอยากจะกู้จะต้องออมเงินกับธนาคารนะครับในระหว่างที่คนแรกกู้ด้วยนะครับแล้วก็ใช้นอมที่เป็นมาตรฐานของสังคมเนี่ยแหละในการที่จะคุมแล้วหลังจากนั้นนะครับก็อย่างที่บอกครับเริ่มที่จะ ขยายใหญ่ขึ้นเป็นระดับหมู่บ้านเป็นระดับเขตนะครับไอ้สินเชื่อประเภท Microfinance เนี่ยดังมากนะครับประเทศหลายๆประเทศใช้จุดเด่นของเขาเนี่ยเอามาตามหลักเศรษฐศาสตร์เลยนะคือกู้ง่ายแต่ความเสี่ยงสูงครับผลตอบแทนสูงเช่นอัตราดอกเบี้ยบางประเทศก็สูงแทบจะไม่ต่างจากอย่างที่บอกแก๊งเงินกู้นอกระบบที่เราใช้เลยนะครับ ประเทศไทยถามว่ามีเคยเอามาใช้ไหมมีนะแต่ว่าเราไม่ติดในเรื่องของกฎหมายและค่านิยมต่างๆมันเลยทำให้โครงการไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ต้องไปดูว่าผู้ทำเนี่ยเข้าใจในหลักเกณฑ์และศึกษาวิธีการทำที่เป็นตัวต้นฉบับมาขนาดไหนนะครับแต่ผมเห็นหลายที่ไม่ประสบความสำเร็จเลยแต่ก็มีบางที่ที่เขาเคลมนะครับว่ามัน success คุณลองไปหาอ่านดูก็ได้ครับสินเชื่อแบบจุลภาคนะครับหรือ microfinance นะครับสินเชื่อแบบนี้นะครับแม้แต่ประเทศที่เจริญแล้วก็เอาไปใช้นะพวกสวีเดนอะไรเงี้ยนะครับเราก็เห็นหรือประเทศที่ยังไม่ค่อยเจริญแต่ต้องการให้แบบคนเข้าถึงสินเชื่อก็ใช้แต่ที่ผมบอกครับหลักสำคัญหัวใจสำคัญเลยมันคือเรื่องของการที่ดอกเบี้ยสูงนะครับผลตอบแทนสูงเพราะนั้นแบงก์เองไม่ได้เสียอะไร นะครับแล้วก็ตัวของผู้กู้เองก็ได้ประโยชน์และยอมจ่ายดอกเบี้ยในอัตราที่เขาคิดว่าเขาไหวนะครับแล้วอยู่ในระบบไม่ต้องไปกลัวแก๊งนอกระบบเพราะว่าข่าวที่เราเห็นเนี่ยมันจะมีหลายๆครั้งที่เราเห็นว่าเหล่าบรรดาแก๊งเงินกู้นอกระบบเนี่ยนอกจากจะใช้ระบบแล้วเนี่ยเขาใช้ความรุนแรงนะครับเขาใช้การทำร้ายร่างกายการขู่เข็นในการที่ให้คนจ่ายนะครับแต่แบงค์ไม่ได้ทำแบบนั้นตอนนี้เราก็ต้องกลับมาดูนะครับว่าในสังคมไทยเนี่ยในบริบทเนี่ยพร้อมไหมเพราะว่าถ้าเราอยากให้ SME เกิดนะครับก็ต้องทำให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนเนาะปัญหาที่ตามมาเนี่ยของประเทศไทยอีกอย่างหนึ่งก็คือวันนี้ครับเวลาภาครัฐกำหนดนโยบายอะไรเนี่ยเผอิญว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ใช่ผู้เล่นในตลาดและไม่ใช่ผู้เล่นในตลาดต่างจังหวัดเลยไม่เข้าใจเรื่องแบบนี้เราพยายามไปกดและบีบดอกเบี้ยเพื่อสร้างความเป็นธรรมให้ผู้บริโภคอันนี้ผมเห็นด้วยนะเพราะว่ามันมีหลักเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะชัวร์และมีกฎหมายกำหนดชัดเจนแต่ในบริบทของการทำแบบนี้มันมีบริบทหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของการที่สถาบันการเงินไม่ปล่อยกู้ครับ เนี่ยมันคือเหตุผลที่พอสถาบันการเงินไม่ปล่อยกู้ให้บุคคลเหล่านี้นะครับเขาก็เลยจำเป็นต้องไปใช้หนี้นอกระบบถามว่าเขาชอบไหมที่ไม่มีใครชอบหรอกครับการจ่ายดอกเบี้ยแพงๆนะครับเนาะเพื่อจะแบบรันธุรกิจเหมือนเราหาเงินให้เขาอะวันหนึ่งสมมุติเราขายก๋วยเตี๋ยวอะครับกำไร400 500กลายเป็นว่าต้องไปจ่ายดอกเกือบหมดอย่างเงี้ยเขาก็ไม่โตนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเสียงสะท้อนหนึ่งนะครับที่เราจะเห็นว่าต่างจังหวัดเนี่ยยังไงก็ยังมีอยู่วิธีการแก้ผมก็นำเสนอไปแล้วว่าเราคงจำเป็นจะต้องมานั่งมองแล้วว่าวันนี้ครับทำยังไงจะให้นะครับสถาบันการเงินต่างๆทั้งสถาบันการเงินของรัฐและสถาบันการเงินที่เป็นเอกชนนะครับพยายามปล่อยสินเชื่อแบบนี้มากขึ้นแต่ละภาครัฐเองครับก็ต้องคำนึงนะครับตามหลักเศรษฐศาสตร์เลยว่าถ้าเขาจะปล่อยครับหมายความว่าผลตอบแทนต้องสูงหลายๆครั้งที่คนไม่เข้าใจแล้วพอภาครัฐไม่เหมือนกับไม่ค่อยเข้าใจแล้วพอออกนโยบายครับอย่างเช่นแบงก์ชาติออกนโยบายมาเนี่ยอันนี้ผมแอบติงนิดนึงนะครับมันทำให้สถาบันการเงินไม่ปล่อยกู้ คือนโยบายคุณจะออกมาเท่าไหร่ก็ได้มันเป็นแค่กระดาษเป็น paper แต่ปัญหาคือว่าแล้วภาคปฏิบัติจริงอ่ะเขาทำได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันทำไม่ได้ก็ต้องไปดูแล้วครับว่ามันเกิดจากอะไรเนาะนะครับว่าวิธีการพิจารณาเป็นยังไงนะครับจริงๆมันมีสินเชื่อเทียบเคียงที่มันคล้ายๆแบบนี้ที่ผมไปศึกษามาอย่างหนึ่งนะครับโดย nature อย่างพวกสินเชื่อมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยถามว่าเฮ้ยทำไมมอเตอร์ไซค์ดอกเบี้ยแพงเครื่องใช้ไฟฟ้าดอกเบี้ยแพงมันเป็นการปล่อยกู้อะครับแต่คนกู้อะไม่ได้เงินแต่ได้เป็นสิ่งของไปเพราะฉะนั้นพอได้เป็นแบบนี้มันไม่มีหลักประกันอะไรมาวางนะไม่เหมือนแบบสินเชื่อธุรกิจขนาดใหญ่ที่เอาบ้านเอาที่ดินเอาอะไรมาวางเอาไว้นะครับเป็นหลักประกันแต่อันนี้คือการปล่อยโดยไม่มีหลักประกันแล้วตัวสินค้านั่นแหละคือหลักประกันนะครับของบางอย่างนะเขาปล่อยไปอย่างเช่นพวกมอเตอร์ไซค์หรือว่าอะไรเงี้ยยังสามารถตามนะครับไปเรียกเก็บคืนหรือยึดคืนได้แต่ถ้าเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอาจจะยากหน่อยหรือว่ามาขายเป็นมือสองเนี่ยก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเขาก็จะปล่อยด้วยหลักเกณฑ์ง่ายๆแต่ผลตอบแทนของเขาเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเนื่องจากความเสี่ยงสูงก็เลยกล้าปล่อยสิ่งที่เรากำลังรู้มาว่าตอนนี้ก็จะมีเรื่องของการปรับกฎหมายเกี่ยวกับนี้เพื่อควบคุมดอกเบี้ยนะครับสิ่งที่ตามมาในเวลาภาครัฐควบคุมดอกเบี้ยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอภาครัฐควบคุมดอกเบี้ยแล้วดอกเบี้ยมันน้อยครับ บริษัทหรือธนาคารเหล่านี้ที่มีหน้าที่ในการให้สินเชื่อครับจะปล่อยกู้ยากขึ้นเพราะอะไรครับอย่างที่ผมบอกผลตอบแทนน้อยครับแต่ความเสี่ยงสูงไม่มีใครอยากเล่นในตลาดนี้เพราะฉะนั้นนะครับรายการของเราก็เลยฝากไว้เป็นเหมือนกับเสียงสะท้อนนิดนึงว่าคือผมไม่ได้เห็นด้วยกับการที่มีดอกเบี้ยแพงมากจนเกินไปแต่เราก็อาจจะต้องมานั่งคุยกันว่าแล้วแบบไหนล่ะที่ทำให้ธุรกิจเหล่านี้ที่เขามีความเสี่ยงสูงๆมากๆครับแล้วไม่มีหลักประกันอะไรเลยเนี่ยเกิดได้ในต่างจังหวัดและเข้าถึงเงินทุนเพื่อให้ SME เกิดนะครับเพื่อให้เหล่า SME พ่อค้าแม่ค้าเหล่านี้ลืมตาอ้าปากได้และนี่คือนะครับ The Rural Refection นะครับเสียงสะท้อนนะครับจากสังคมต่างจังหวัดอย่างหนึ่งเนาะโอเคขอบคุณนะครับที่รับฟังวันนี้ สวัสดีครับคุณกำลังฟัง The Rural Refection เสียงสะท้อนของคนต่างจังหวัดในทุกมิติครับสังคมเศรษฐกิจการเมืองและเรื่องรอบตัวครับกับผมดร.วัชรพงษ์ตันพรชัยครับ